อีกแล้ววันนี้ you are what you eat วันนี้จะบอกแล้วว่าจะ eat อะไรดี you are what you eat คุณก็เป็นในสิ่งที่คุณกินเนี่ยอันนี้ก็คือความหมายของมัน นะครับอาหารเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของ มันเป็นของจำเป็นของร่างกายแล้วมันต้องกินกันทุกวัน คนก็ต้องกินอาหารอาหารถือเป็นสิ่งสำคัญในชีวิต แต่ทีนี้อาหารมันก็เป็น ปัญหาของชีวิตเหมือนกันถ้าเรากินโดยขาดสมดุลก่อให้เกิดโรค เอ็น ซี ดี โรคไม่พึงประสงค์ทั้งหลายแหล่ เบาหวานความดันโลหิตสูงหลอดเลือด ทั้งหลายเนี่ยเกิดจากอาหารทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นเราก็จะมาเรียนรู้กันว่าเราจะต้องกินอาหารประเภทไหน ต้องกินอย่างไรนะอาหารเนี่ยมีอยู่หลักๆเลยคือสามเรื่องที่ที่เราจะต้อง ห่วงใยใส่ใจมันคือหนึ่งคือห้ามกินน้ำตาล สองไขมันทราน สามสารพิษที่ปนเปื้อนมาในอาหารทำยังไงถึงจะพ้นสามเรื่องนี้ได้ ทั้งสามเรื่องนี้มันเป็น ปัญหา ปัญหาที่เกิดมาก็คือจากโรคโรค เอ็น ซี ดี โรคเบาหวานความดันโลหิตสูงเนี่ยเกิดมาจากสามเรื่องที่ผมพูดให้ฟังเนี่ย นะทีนี้น้ำตาลทำไมถึงต้องห้ามกินน้ำตาลน้ำตาลมันเป็นของหวานอร่อยด้วย ขนมไอติมของหวานทั้งหลายแหล่เนี่ยมาจากน้ำตาลทั้งนั้นเลยจริงๆแล้วน้ำตาลเป็นคาร์โบไฮเดรตจำเป็นกินได้ แต่ว่าคนที่อยากดูแลสุขภาพของตัวเองเนี่ยจำเป็นที่จะต้องควบคุมปริมาณน้ำตาลเพราะน้ำตาลกินเข้าไปเยอะเป็นโทษทันทีเลย เป็นโทษหมายความยังไงคนกินน้ำตาลเยอะเนี่ยผมยกตัวอย่างตัวผมเองเนี่ยผมเป็นคนชอบกินผมชอบกินขนม กินของหวานยิ่งไอศครีมนะไอติมที่อยู่บนห้างอ่ะผมอ่ะไม่เคยพลาดเลยทุกครั้งอ่ะที่ไปอ่ะ ผมเป็นเบาหวานมายี่สิบปีตอนนี้ผมห้าสิบหกละ ผมเป็นเบาหวานมาตั้งแต่อายุสามสิบกว่าๆเป็นแล้ว เป็นเบาหวานเมื่อสามปีที่แล้วผมเป็นไตวายเฉียบพลันต้องฟอกไต นะ ที่โรงพยาบาลเอกชนที่หนึ่งที่ศรีราชาจังหวัดชลบุรี ฟอกไตผมถึงรู้เลยว่าโอ้โหคนที่มันฟอกไตนี่แม่งนรกชัดๆเลย ผมฟอกอยู่ห้าครั้งครั้งที่หก หมอบอกว่าไตมันกลับมาทำงาน ตามปกติ เพราะสาเหตุของการเป็นไตวายเฉียบพลันเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุได้หลายสาเหตุหมอก็ยังไม่รู้เลยผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่แน่ๆคือผมกินยาเบาหวานมานานมาก ไป โรงพยาบาลทีไรก็มีแต่เพิ่มยาเพิ่มยาเพราะน้ำตาลไม่เคยลงเลยเพราะว่ากินไม่สนใจนี่แหละ ทีนี้ก็เลยหันมาสนใจตัวเองหลังจากที่ป่วยแล้วผมไปพบกับคุณหมอท่านหนึ่งแล้วก็ คุณหมอท่านนี้ให้ข้อมูลที่เปิดกะโหลกสมองผมเลยแล้วผมปฏิบัติตามจนปัจจุบันนี้ผมไม่ได้ใช้ยาเบาหวานมันเป็นหนึ่งปีแล้ว น้ำตาลไม่ขึ้นเพราะสาเหตุของการควบคุมอาหารการกิน มันทำให้ปลอดภัย คนที่ควบคุมอาหารเนี่ยถือว่าถือว่าปลอดภัยเรื่องของสุขภาพแล้วประหยัดตังค์ด้วย นะอาหารเนี่ยจริงกินเยอะกินเกินเนี่ยมันไม่ได้ดีเลยมันมีแต่ผลเสีย กับร่างกาย ร่างกายที่เรา เรากินเกินอ่ะมันเป็นภาวะของร่างกายเราต้องทำงานหนักเพื่อที่จะย่อยอาหารแล้วถ้าอาหารบางอย่างมันเป็นอาหารที่เป็นอันตรายเนี่ยมันเข้าไปในร่างกายมันไม่ได้ไปช่วยเสริมสร้างนะมันไปเข้าไปทำลายมันค่อยๆเกาะกินทำให้เราเสียหาย เอาละทีเนี้ยจากที่ผมเนี่ยปฏิบัติตัวผมก็จะเอาข้อมูลตรงนี้ผมมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้ จากประสบการณ์ของผมเองผมพิสูจน์มาแล้วผมรู้แล้ว เรื่องนี้ แล้วก็สามารถควบคุมได้ โดยที่ มันไม่น่าเชื่อเพราะมันนิดเดียวเองมันมันแค่ปรับเปลี่ยนบางอย่างอยู่ได้แล้ว เนาะอาหารที่ควรจะเลิกละลดที่สุดเลยคือน้ำตาลยิ่งน้ำตาลอุตสาหกรรมเนี่ยน้ำตาลที่เราเรียกว่า High Fructose Corn Syrup เนี่ยมันจะอยู่ใน น้ำอัดลม นะอยู่ในเขาเรียกว่าน้ำตาลสังเคราะห์น้ำตาลกลุ่มนี้มันจะหวานกว่าน้ำตาล ธรรมดาน้ำตาลธรรมชาติคือน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บเนี่ยน้ำตาลพวกนี้น้ำตาลไฮฟรุกโตสจะหวานกว่า หนึ่งจุดเจ็ด เท่า แล้วมีราคาถูกกว่าเขาเลยเอามาทำอาหารเอามาขายให้เราเนี่ยเพราะเขาได้กำไรเยอะ ยิ่งเป็นน้ำอัดลม โอ้โหน้ำตาลไม่ต้องพูดถึงชาเขียว กาแฟเย็น ชาเย็นใช้น้ำตาลมหาศาลเลย ซึ่งมีร้านขายกันเกลอไปหมดเลยแล้วเราก็กินมันเพราะมันอร่อยมากรสชาติมันถูกใจหวานชื่นใจ ยิ่งกินเยอะยิ่งอันตรายมากผมไม่ได้ว่าใครนะที่ขายน้ำตาลอยู่ก็ขายก็ขายไปเหอะแต่ผมไม่กินแล้วคนหนึ่งผมรู้ คนที่อยากจะกินต่อก็ไม่เป็นไรชีวิตคุณก็กินเข้าไปแต่ถ้าอยากมีชีวิตปลอดภัยต้องลดน้ำตาลลงให้เหลือวันละไม่เกินหกช้อนชา หกช้อนชาเยอะไหมหกช้อนชาก็ก็คือไม่เกินยี่สิบกรัม ไม่เกินยี่สิบสี่กรัม ก็คือหกช้อนชาทั้งวันนะ น้ำอัดลมหนึ่งกระป๋อง แปดช้อน ชาเขียวสิบห้าช้อน เอาคิดดูอยากกินกี่ช้อนก็จัดไปตามนั้น แล้วก็ชาเขียวชา กาแฟเย็นชาเย็นนั่นไม่ได้เป็นช้อนแล้วมันเป็นถ้วยขนาดนี้ไม่รู้กี่ช้อนแล้ว ถามคนชงเอา เลี่ยงได้เลี่ยงเพราะจะปลอดภัยน้ำตาลหนึ่งละไขมันทรานไขมันทรานเนี่ยจริงๆแล้วเราเนี่ยเข้าใจเรื่องนี้มาผิดมานานมากแล้วมันก่อให้เกิดผล เสียต่อร่างกายจน ชีวิตคนเราสั้นลงสั้นลงทุกวันเพราะปัญหาจากหลอดเลือดปัญหาจากไขมันในเลือด ปัญหาจากความดันโลหิตตายเป็นอันดับหนึ่งของโลกในปัจจุบันนี้คือโรค เอ็น ซี ดี นี่แหละ รวมทั้งมะเร็งด้วยตายยี่สิบล้านคน สูงกว่าโควิด สิบเก้า สิบเท่า อยู่ใกล้ตัวเราโอ้โหเอื้อมถึงตลอดถ้าไม่ควบคุมลำบากแน่ อีกข้อหนึ่งก็คือสารพิษที่ปนเปื้อนมาในอาหารจำพวกผัก ตอนนี้ผักตลาดมีงานวิจัยของมหิดลคือมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟังแล้วน่ากลัวนะทีนี้หาวิธีการผมมีข้อมูลผมจะทำในเนี้ยในคลิปเนี่ยเดี๋ยวผม จะทำแล้วให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปติดตามดูในช่องของ Tom Cleanfood Expert ในช่องเนี้ยผมติดตามไปแล้วเดี๋ยวคุณก็จะเห็นเองเพราะผมจะทำบอกไว้หมดทุกเรื่องเลยที่เป็นงานวิจัยของแพทย์ ผมอ่ะไม่ใช่แพทย์ผมมาพูดให้ฟังเพียงความรู้สึกส่วนตัว แล้วข้อมูลจากแพทย์เดี๋ยวผมจะนำส่งเป็นลิงก์ มาให้ดูให้หมดเลยว่าอันไหนอันตรายเพื่อนๆติดตามผมนะแล้วก็กด follow ให้ด้วยแล้วก็ตามเข้าไปดูมีแต่ข้อมูลมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยผมจะพูดเรื่องของอาหารที่เป็นประโยชน์อย่างเดียวอย่างอื่นผมจะไม่พูดหรอกผมจะไม่ล่วงเกินใคร ผมจะพูดแต่สิ่งที่ดีมีประโยชน์ต่อชีวิตใครเชื่อลองปฏิบัติตามคุณจะเจอสิ่งมหัศจรรย์เหมือนผมเจอมาแล้ว แล้วผมก็ รู้แล้วว่ามันถูกต้องวิธีนี้ นะครับ อันสามเรื่อง ที่จำเป็นที่จะต้องห้าม แล้วก็อีกอันหนึ่งสุดท้ายคือการกินมื้อดึก การกินอาหารมื้อดึก ถ้าคนไม่ได้ใช้พลังงานแล้วหลังหกโมงเย็นแล้วควรที่จะ ลดได้ลดเลย เพราะว่าถ้าลด แค่ภายในไม่เกินหนึ่งเดือนจะเกิดเรื่องมหัศจรรย์ได้เลยถ้าคุณเป็นเบาหวานความดันโลหิตสูงเรื่องหลอดเลือดวัดผลจากแลบได้เลยไม่ต้องเชื่อผมลองหยุดหยุดกินแล้วลองตรวจถ้าคนเป็นเบาหวานลองตรวจน้ำตาล ลดลงทันทีเลยไม่ต้องคิดอะไรมากมายเลย แค่มื้อดึก มื้อเดียว ปลอดภัยไปเยอะเลย นะครับแล้วก็เรื่องของ ร่างกายมันต้องซ่อมแซม อันนี้มีข้อหนึ่งการกินมื้อดึกคือการกินหลังหกโมงเย็นเนี่ยร่างกายกว่าจะย่อยเสร็จเนี่ยมันจะเลยเตลิดเลยสี่ทุ่มไปแล้ว มันจะเลยช่วงเวลาของร่างกายที่ซ่อมตัวเองคือตั้งแต่สี่ทุ่มถึงตีสอง อันนี้โกรทฮอร์โมนจะทำงานในเวลาที่เราหลับสนิทแต่ถ้าเราหลับไม่สนิทมันจะไม่ซ่อมมันจะไม่ทำงาน เมื่อไม่ซ่อมร่างกายก็โทรมอ่าอันนี้คือข้อที่จำเป็นต้องห้าม นะครับแล้วก็สิ่งที่จะต้องทำ หลักๆเลยคือกินผักสดผลไม้สด วิธีการคือกินก่อนอาหาร กินก่อนนะไม่ใช่กินหลังอาหารนะกินข้าวเสร็จกินผลไม้ตบตูดนี่คือผิดกระบวนทัศน์ต้องเปลี่ยน สาเหตุเพราะว่าเรากินผักสดกับผลไม้สดก่อนเนี่ยมันจะทำให้ได้ร่างกายจะได้รับเอนไซม์ กับวิตามินซี มีสูงมากในผักสดกับผลไม้สดไอ้น้ำที่ผสมวิตามินซีนะที่โฆษณาอย่าไปเชื่อไม่มีหรอก ศึกษาข้อมูลดูได้ เพราะว่า ร่างกายจำเป็นที่จะต้องใช้ เอนไซม์เอนไซม์เป็นโปรตีนเป็นตัวซ่อมสร้างร่างกาย เราควรที่จะต้องกินก่อนเพราะว่าการดูดซึมมันจะดูดซึมได้แค่ช่วงสั้นๆจากกระเพาะอาหาร ประมาณสองคืบเป็นตรงลำไส้ส่วนต้นเขาเรียกว่าดูโอดินัมหมอบอกผมมา ร่างกายจะดูดซึมได้ถ้าหลังจากนั้นไปดูดซึมไม่ได้แล้วเรากินอาหารลงไปก่อนมันก็จะไปบัง เรากินผลไม้ก็จะไม่ดูดแล้วมันจะฟืดไปเลย เสียโอกาสอย่างมากแค่ปรับเปลี่ยนแค่นั้นเราจะได้อาหารยาทันทีเลย ลองทำดูแล้วจะรู้ แล้วการกินอาหารกินผักสดผลไม้สดก่อนอาหารมันเป็นกลยุทธ์ข้อเดียวที่ทำให้เราได้ประโยชน์หลายข้อมากอย่างเช่นเรากินผักกับผลไม้สดก่อนทำให้เราลดการกินแป้ง การกินคาร์โบไฮเดรตลง ลดความอยากน้ำตาลลงเพราะว่าเรากินน้ำ ขนมกินผลไม้เข้าไปแล้วเนี่ยมันจะเข้าไปครึ่งหนึ่งของความอิ่มเรากินข้าวแค่ ถ้ากินข้าวเต็มจานในคุณอิ่มถึงบ่ายสามเลย ไม่เชื่อลองดู นะแล้วก็ผักสดผลไม้สดมีไฟเบอร์สูงมากช่วยระบบของการขับถ่ายทำให้ร่างกายขับถ่ายปกติ ผมพิสูจน์แล้วใช่เลย ลองทำตามดูแล้วจะรู้เลยแล้วก็การกินผักกับผักสดผลไม้สดไม่ได้ยากเย็น ซื้อรถเข็นก็มี หรือจะไปตลาดแวะไปซื้อก็ได้ แต่ก็ต้องเคี้ยวให้ละเอียด ถ้าไม่ละเอียดพอใช้ปั่น ผมก็ใช้วิธีการปั่นกินตอนเช้า นะปั่นเช้ามื้อเดียวกินได้ถึงกลางวันเลย เพราะปั่นทีนึงก็หนึ่งถ้วยใหญ่กินมื้อเช้ากินมื้อกลางวันก่อนกินอาหารอย่างอื่น ผมลดการกินแป้งมาเพราะว่าผมเป็นเบาหวานผมลดแป้งลง น้ำตาลไม่แตะเลยตอนนี้ก็คืออยากกินหวานนี่ใช้หญ้าหวานเล็กน้อยได้ พอได้หายอยาก แล้วก็ลดแป้งลงแป้งจะกินในปริมาณที่ควบคุมผมกินแป้งน้อยมากวันหนึ่ง น้อยมากขนมปังแค่ หนึ่งแผ่นเช้ากลางวันหนึ่งแผ่นต้องเป็นขนมปังโฮลวีตด้วยนะไม่ใช่ขนมปังขัดขาว ข้าว ขัดขาวแป้งขัดขาวขนมจีนเส้นใหญ่ งด จะดี ไม่เชื่อลองดูเพราะแป้งขัดขาวเวลามันย่อยแล้วมันจะกลายเป็นน้ำตาลเข้าเส้นเลือดอย่าง ก้อนใหญ่เลย ไม่ดีอีกเนี่ยคือการปรับทำให้ร่างกายเราเนี่ยได้สิ่งที่จำเป็นแล้วก็สิ่งที่เป็นประโยชน์ก่อนแค่นี้ชีวิตคุณจะเปลี่ยนทันทีเลยไม่เชื่อผมลองดูสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นกับคุณได้เลยภายในเดือนเดียว วัดผลได้เลยจากแลบไม่ต้องมาคาดเดา ตรวจเลือดวัดน้ำตาลตรวจไขมันในเลือดดูได้เลย แค่ลดแค่นี้ นะไขมัน คือน้ำมันพืชเอาไปเจอความร้อนเนี่ยคือไขมันทราน เปลี่ยนเป็นน้ำมันหมูหรือน้ำมันมะพร้าวยิ่งดี สารพิษก็ล้างผักด้วยวิธีการ ของมหิดลมีสอนอยู่ผมจะฝากเอาไว้ในลิงก์กดติดตามผมแล้วก็ทำตามที่ผมบอกนี่แหละแล้วคุณจะชื่นใจ ชีวิตคุณจะปลอดภัยผมจะได้บุญ ผมจะได้เพื่อนเพิ่ม นะครับสวัสดีเท่านี้เท่านี้ก่อน